กลับมาพูดคุยกันในช่วงที่ 3 ของรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะพี่ตั้มคะ
ครับผม
ในเบรกนี้เรียกว่าพิเศษจริงๆค่ะนะคะเพราะว่าเราได้รับเกียรติอย่างมากเลยค่ะจากแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะผู้ชนะจากโครงการ
ครับ อืม
Bye Bye Calorie ครั้งที่ 4 ของเรา
ครั้งที่สี่แล้วนะครับ
เรียกว่าผู้ชนะ 2 คนมาเยือนถึงถิ่นเลยพี่ตั้มนะคะท่านแรกค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณพัชนีทองเก่าลายกนกค่ะและท่านที่2นะคะคุณสายันผู้สวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมอืม สวัสดีทั้งคู่เลยนะครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เปิ้ลกับพี่ยันละกันนะคะจะได้แบบเป็นกันเองนะคะต้องขออนุญาตให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวเองให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้จักหน่อยนะคะเอาเริ่มต้นที่พี่เปิ้ลเลยดีกว่า
ครับผม ครับ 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 เชิญพี่เปิ้ลเชิญครับ
ค่ะพัชนีทองเก่าลายกนกนะคะมาจากศูนย์พัทยาค่ะตำแหน่งวีนัสค่ะ
ครับ ครับผมครับผม
ครับผมสายันพุทธสวัสดิ์ครับมาจากศูนย์ปราจีนบุรีตำแหน่งวีนัสครับ
ค่ะ
ศูนย์ปราจีนบุรีครับ
ท่านคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมต้องมี2คนผู้ชนะมี2คนคืออะไรครองมงกุฎร่วมกันอย่างนี้เหรอนะคะ 2คนนี้จะแยกโดยรุ่นนะคะอย่างพี่เปิ้ลเนี่ยจะมี
ครับ ครับ ครับ
BMI น้อยกว่า
อืม
30 เป็นรุ่น
ใช่ค่ะ
ครับ
มินินิดนึงนะคะ
ครับ
ส่วนพี่อันเนี่ยเป็นรุ่นแบบรุ่นใหญ่นะคะ BMI มากกว่า 30 นะคะทั้งสองท่านนี้เนี่ยเรียกว่าชนะการแข่งขันของเรานะคะต้องถามก่อนค่ะว่าสองท่านนี้เนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่า
มากกว่า 30 ครับ ครับ
Bye Bye Calorie มี4ครั้ง
ครับผม
ครั้งที่1ถึง3เนี่ยเคยเข้ามาแข่งขันบ้างไหมคะ
ครับพี่ยันครับ
เคยเข้ามาในครั้งที่สองครับ
เคยมาครั้งที่สองครับ
ครับ
ตอนนั้นเป็นไงคะ
ผม
ตอนนั้นคือสมัครแบบเกรงใจน้องๆเขาที่ศูนย์
ครับผม
ครับก็เลยเข้ามาสมัครเฉยๆครับ
ครับ แล้วก็กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในครั้งที่สี่
ครับครั้งที่สี่นี่คือมีความตั้งใจว่าอยากจะลดน้ำหนักจริงๆถึงเข้ามา
อืมแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับผมครับแล้วทางพี่เปิ้ลครับ
พี่เปิ้ลล่ะคะ
ค่ะเคยเข้ารับการแข่งขันเหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
แข่งขันเหมือนกันรุ่นที่สองเช่นเดียวกัน
อืม
แต่ว่าลดณขนาดนั้นก็คือว่าไม่ได้ว่าจะณเหมือนณตอนนี้
ไม่ได้จริงจัง
ครับ
ไม่ได้ใช่ค่ะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก่อนอื่นจะเกริ่นคร่าวๆก่อนนะคะว่าที่บ้านเนี่ยจะทำ
มา ก
Giffarine ทั้งหมดเลย
ครับ
เรียกได้ว่าทั้งตระกูลก็ได้
อืมครับผม
นะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยลุ้นญาติพี่น้องเขาก็เลยลุ้นว่าเขามีการแข่งขัน
ครับ
Bye Bye Calorie นะ
ครับ
ก็ลองดูไม่เสียหลาย
ครับ
เราก็ก็เลย
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แข่งขันใช่ค่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ คราวนี้เนี่ยต้องเดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะโชว์รูปให้ดูนะ
ครับ
ของทั้งสองท่านนะคะว่าก่อนที่จะแบบสวยหล่อนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
เป็นรูป before กับ after
สภาพเดิมเนี่ยเป็นยังไงคะซึ่งเราแอบดูไปแล้วแอบกรี๊ดเหมือนกันนะพี่ตั้ม
นะครับ กรีดเซอร์ไพรส์มากๆจำไม่ได้เลยอ่ะครับผม
แบบฮะ ทำอะไรอ่ะ นะคะเอาต้องถามค่ะพอเราคุณผู้ชมเห็นรูปแล้วเนี่ยเปรียบเทียบเนี่ยจะเห็นเลยว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ครับ ครับ เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน
เปลี่ยนอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะต้องถามก่อนค่ะต้องขออนุญาตถามที่ชายหนุ่มใกล้
ครับ ครับพี่ยันนะครับครับ
มือดิฉันก่อนเลยนะคะว่า โอ้โหมันแตกต่างมากพี่ยันคุณพระคุณเจ้าช่วย
ครับ ครับ
ต้องถามว่าหลังจากลดมาเป็นคนใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
เอาความรู้สึกเอาลดกี่โลลดไปกี่โลนะ
ครับ ครับผม
แล้วความรู้สึกตอนนี้ที่ลดลงเนี่ยรู้สึกยังไง
เป็นยังไงครับ
ครับคือน้ำหนักเราลดลงมาประมาณ37กิโลกว่า
37กิโล
37กิโล
ๆครับผม
เท่าหนูคนนึงอะพี่
โอเคก่อนหน้านี้เท่าไหร่ครับผม
ครับ ครับ ประมาณ109โลกว่าๆครับ
109โลเลยนะ ครับ ครับผม
พี่กินอะไรเข้าไปอะ
ลดมา 37กิโล อืมแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับที่ลดขนาดนี้
109โลไป 37 โล
ลดครั้งนี้รู้สึกว่าร่างกายเราจะดีขึ้นกระฉับกระเฉงมากขึ้น
อืม
เราคาดว่าในอนาคตเราจะไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนเรา
อืม สุขภาพมันจะดีขึ้นแบบ
อืม
สุขภาพ
ชัดเจนเลยใช่ไหม
ครับ
ครับ
พี่
แข็งแรงขึ้น
ตอนจังหวะที่พี่อ้วน109โลเนี่ย
ครับ
สุขภาพพี่เป็นยังไงบ้างรู้สึกแบบ
โอ้เราทำอะไรจะช้ามากครับความคิดความอ่านเราก็ช้าอะไรก็ช้าไปหมด
ครับ อืม
ครับ
อ๋อ
แล้วอาการเจ็บป่วยมีอะไรที่เจ็บป่วยบ่อยๆอะไรไหมครับ
อ๋อยังไม่มีโรคภัยอะไรมาเบียดเบียนณเวลานี้
อ๋อแต่รู้สึกว่าคิดอะไรต่ออะไรทำอะไรก็ช้าแต่ตอนนี้คล่องตัวมาก
ใช่ครับ คล่องตัวมากครับ
อืมน่าสนใจ
เออเออ เรียกว่าทำบุญมาดีนะคิดทัน
นะ ครับ <laughs> อ่ะมาที่พี่เปิ้ลบ้าง
ครับ
ค่ะที่พี่เปิ้ล
ครับลดได้กี่กิโลครับผม
ค่ะ ลดได้19โล3ค่ะ
อื
19โล 3
19 โล 3จากน้ำหนัก60โลเต็มนะคะ
ม จาก 60 โลเต็มเลย
อ๋อ
เท่าตอนที่ว่าเรามีน้องเนี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
อ๋อ
ครับ
ทีนี้ในช่วงตัวเราเนี่ยไม่มีเด็กแต่ว่ามาจากไหนอะไรมาอยู่ในตัวเราก็คือพวกไขมันนี่แหละค่ะ
อืม อืม ครับผม
เพราะว่าจะทานหมูกระทะบ่อยมาก
อืม เอ
อืม
แทบ
นั่น
อ
ทุกวันใช่ไขมันก็เลยสะสมอะค่ะ
ไงล่ะ อ่า
ลดลงมา 19โล
ครับ
19 โลใช่ค่ะ
3 ขีดอ๋อ
ครับผม
แต่พอลดแล้วเนี่ยความรู้สึกว่าเรากระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นพี่เขาบอกอะนะคะ
ครับ
ครับ
กระฉับกระเฉงคืออย่างว่าผู้หญิงเราเนาะใส่เสื้อผ้า
ค่ะ
ครับ
ก็จะแลดูมีความมั่นใจขึ้น
อ
มีความมั่นืใจมีความ
ม
ใช่ค่ะ
สุขนะครับไปพบเพื่อนๆอันนี้ก็สบายใจละ
ใช่ค่ะ มั่นใจมากค่ะ
อ่า
อืม
พี่ตั้มผู้หญิงเนี่ยพูดจริงๆตอนไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ยจากไซส์
ครับ
S ขยับมาเป็นไซส์ M นี่เครียดนะ
ครับ
ไมเกรนขึ้นนะ <laughs> แบบตัวฉันใหญ่ขึ้นนึกออกมา
ครับ เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เนาะตอนนี้เนี่ยหยิบอะไรหยิบจับอะไรมาใส่ก็สวยไปหมด
อืม
ใช่ค่ะต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่หมดเลยที
มีความมั่นใจ
โอ้โ
นี้
โอ้โหตายแล
หแต่ภูมิใจละไม่ห่วงเรื่องนั้นละ
<laughs>
้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ครับผม
เออค่ะคราวนี้ต้องขออนุญาตถามพี่เปิ้ลแล้วก็พี่ยันด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
มดมั่นใจว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยแอบอิจฉาแล้วก็แอบแบบจดแล้วว่าทำยังไงบ้างนะคะต้องขอเคล็ดลับค่ะจากทั้งสองท่านว่ามีเคล็ดลับในการลดน้ำหนักอย่างไรบ้างนะขออนุญาตเริ่มต้นที่พี่เปิ้ลก่อน
มากๆครับ อืม ครับ เชิญครับ
ค่ะก็ อย่างเช่นนะคะคือที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ทำ Giffarine กันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืมครับ
ก็เลย เรามีผลิตภัณฑ์ที่
อื ม
ดีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
เราก็ทานผลิตภัณฑ์ของเรานี่แหละค่ะ
เรียกว่ามีตัวช่วยที่ดีอ่
ครับผม ใช่
ใช่ค่ะ
าค่ะ
มีตัวช่วยที่ดีอยู่แล้ว
ครับ รับประทานอะไรบ้างครับ
เช้ามาอันดับแรกสิ่งที่สำคัญเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
อิทเลตก่อนเลย
พีทเลสก่อนเลย
ทานอีเลสก่อนเลย
อยู่ที่บ้านนะคะอิทเลตก่อนเลย
ครับผม ครับ
ค่ะ
ช่วงเช้าเนี่ยจะทาน1ขวด
ครับ
ก็ตื่นมากินเลยหนึ่งขวดค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็กลางวันจะทาน2ขวด
อ่า
กลางวันอีก2ขวด
ใช่ค่ะ
อืมทำไมกลางวันเป็น2ขวดครับ
กลางวันคือจะเริ่มหิวขึ้น
อืม
ใช่ค่ะจะเริ่มหิวมาก
ครับ
เป็นพฤติกรรมของคนน้ำหนักเยอะพี่ตั้มหนูก็เป็นกินหมดทุกอย่าง
ขึ้นเป็น ใช่ค่ะ
ตอนบ่ายๆกินเยอะ
ที่ผ่านเข้ามา
จะเป็นคนที่ทานจุก
ในชีวิต
ๆครับ
ทานจิบ
เออ
ใช่ระหว่างวันแต่พอมาช่วงเย็นเนี่ยก็ทานอีก2ขวด
อืม
อ่
ครับผม
เป็น 5ขวดแล้ว
า เออ
ครับ
ทีนี้ก่อนนอน
ค่ะ
การตื่นขึ้นมาหิว เพราะ
อ่า
อืม
ว่าบางทีบางวันนอนไวบ้างนอนช้าบ้างนั่งทำงานบ้าง
ค่ะ
เราก็
ดึกหิว
ยกอีกขวดหนึ่งใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เป็น 6 ขวด
เป็น 6ขวดใช่ค่ะ
ค่ะเรียกว่าคือเขาอยากลดน้ำหนักนะพี่ตั้มคือเขามีเขาเรียกว่าอะไรมีเป้าหมายในใจอ่ะ
ครับ มีแรงบันดาลใจ
เออแล้วต้องถามพี่เปิ้ลต่อค่ะว่าพี่เปิ้ลทานแต่อีเลสตัวเดียวเลยไหมคะหรือว่ามีตัวอื่นด้วย
ครับ
ถ้า ตอบว่าจะทานตัวอื่นด้วยก็คือว่ามีค่ะ
อืม
ครับ
จากที่เราทานอีทเลตแล้วก็คือก่อนทานข้าว
ค่ะ ค่ะ
เราจะรับประทานอาหารเสริมของ Giffarine ก็คือเป็นตัวบล็อกโฟสลิมกับ Fat Blocker
อ
อ่
ใช่ค่ะตัว
ม
าสองตัวนี้เด็ด
นี้ก็สำคัญ
บล็อก
เหมือน
อืม
โฟซิมแล้วก็
กันใช่ค่ะ
fat blocker ด้วย
ใช่
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเพื่อไม่ให้แป้งและน้ำตาลและพวกไขมันอะไรเนี่ยไปสะสมในร่างกายเรา
อืม
เออ
นะคะ
นะคะ
เยี่ยมจริง
ค่ะ แล้วก็พอเราทานข้าวน้อยลง
ๆครับ
จากที่เราเคยทาน2ชามพูนเพราะว่าพี่จะ
ครับ
ทานข้าวเป็นคนที่บ้านทานข้าวดุกันทุกคนเลย
ทานดุคือทานเยอะต่อมื้อเนี่ยจานหนึ่ง
ใช่ค่ะ ทาน
ทานกันไปทะเลาะกันไปทานดุ
เยอะ
<laughs> สองชามพูนที่บ้านนะคะ
อื
ๆนะฮะ
มีเติมใช่ค่ะ
ม
ครับ
ก็เลยจะต้องทานบล็อกเอาไว้ทานบล็อกเอาไว้เสร็จหลังอาหาร
ครับ
จะทาน CLA 900 กับ EGCG Max
อืม
อ
อ
ใช่
ื
ื
ค่ะ
ม
มเรียกว่าครบสูตร
ครับผม
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วจากที่ว่าเราเคยทานน้ำหวานๆ
ค่ะ
ครับ
พวกนมเย็น
ครับโอ้โฮ
พวกกาแฟเย็นพวกอะไรพวกนี้จะหวานมากทำเป็นตัวอ้วนทั้งนั้นเลย
ครับ อร่อยมากด้วยครับ
จะงดเลยจะใช้สลิมฟิตชงกับน้ำทานระหว่างวันกับชาเขียวสลับกัน
อ
อามี Slim Fit อีก
ืม
ทานแทนน้ำเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อืมโอ้โฮครบเลยนะ
มันจะไม่ผอมได้ไงเนี่ยพี่ตั้ม
นั่นน่ะสิ
เดือนแรกลงไป7 โล 4
ครับ
โอ้โห
ต่อ1เดือนนะคะเดือนแรก
เอา
ครับผม
7โล 4
จริงๆมันเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของวินัยด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ต้องทำทุกวัน
ใช่ความตั้งใจมาก่อนปั๊บวินัยตามมาก็ได้ผลเสมอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ของพี่เปิ้ลก็คือใช้ผลิตภัณฑ์เป็นตัวช่วย
ใช่
ครับ
ค่ะ
ลดเครื่องดื่มที่เรียกว่า อาจจะเพิ่มแคลอรี่ให้เราโดยที่เราไม่รู้ตัว
ครับ
นะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับของพี่เปิ้ล
ครับ
มาทางพี่ยันบ้าง
มาที่พี่ยันบ้างรับประทานอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงผมแล้วคือผมในหนึ่งวันเนี่ยครับ ในเมื่อเช้าหรืออาหารเช้าเนี่ยผมจะทานอาหารเช้าปกตินะครับ
กินเช้าปกติเต็ม
อืม
ปกติ
ที่เลย
ตอนเช้าตื่นมาเนี่ยปกติเลยนะครับ
เลยครับเต็มที่ครับ ครับเพราะเป็น
กินอย่าง
ใช้ชีวิต
มื้อที่หิว
ราชา
ปกติ
มากเลย
ครับ
ครับแต่เมื่อพอไปถึงเมื่อกลางวันเนี่ย
เออค่ะ ค่ะ
ผมจะทานอิทเลต2ขวด
อืม
อีทเลส2ขวดเลยมื้อกลางวัน
ก่อนรับประทานมื้อกลางวันเนี่ย Eat 2ขวดแล้ว
ครับ
อ่า
ครับ
ก่อนจะทานอาหารข้าวสัก30นาที
อ่า
ครับผม
ค่ะ
จะเป็นวินัยผมจะทำงี้ตลอดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วในระหว่างวันเนี่ยผม จะทานสลิมฟิต ผสม
อืม
อืม
น้ำเนี่ยครับทานระหว่างวันตลอด
ครับ
อ่า
เวลาแทนน้ำเลยครับ
ทานแทนน้ำเลยด้วยส
โอ้
ครับมันจะมีรสหวานให้เราแบบว่าเราไม่อยากอาหารหวานๆอีก
ลิมฟิต
อ่
รสชาติอร่อยนะ
ครับรสชาติ
า
ครับ
หวานๆครับ
ครับ
ค่ะ
ในระหว่างช่วงเวลาตอนเย็นนะครับ
ครับผม
ผมก็จะทานอิทเลตเหมือนเดิมอีก2ขวด
อืม
ครับ
ครับแล้วก็ ทานอาหารปกติแต่ว่าทานอาหารปกติผมนี่มันจะทานได้น้อยมาก
ครับ
อ
ครับ
บางมื้อก็จะเป็นพวกผลไม้แทนไปเลย
ืม
อื
อ๋
ครับ
ม
อเออ
คือก็อิ่มอะแล้วก็ยังคงทานอย่างเอร็ดอร่อยแหละแต่ว่าทานได้ไม่เยอะแล้ว
ครับ ใช่
ค่ะ
นะครับ
มันจะทานไม่เยอะแล้วแต่เวลาถึงเวลาช่วงก่อนเราจะนอนเนี่ยครับผมจะทาน
ครับ
ECG Max
EGCG Max
EGCG Max เข้าไปช่วย
อันนี้เป็น ตัวเด็ดมากเพราะผมจะทานวันละ2เม็ด
ทานวันละ2เม็ดเลย
โอ้โห
ครับวันละ2เม็ดเลยแล้วก็
อืม
เราจะทานพวกตัว support
ครับ
พวกซูเปอร์วิตามินกับ
ครับ
อ๋อ
ตัวเนี้ยครับกับ Fit and Firm พวกเนี้ยผมจะทานประจำ
ครับผม
อ๋อเพื่อ
ทุกวันนะครับ จะเป็นงี้
อืม
ที่จะดูแลร่างกายโดยรวมไม่ให้แบบไอ้นี่
อาหารเสริมอืม
ครับ
ด้วยเนาะ
ใช่
ครับ
อ๋อโอ้ก็แต่ละท่านนี่ก็มีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันนะ
มีเทคนิคแตกต่างกันครับผม
เออพี่ยันเนี่ยทานแบบนี้เนี่ยเห็นผลตั้งแต่อย่างที่พี่เปิ้ลบอกเนี่ยเดือนแรกเขาลงตั้ง 7 โลอ่ะ
ไปละ 7 กิโลแล้วนะครับ
ของพี่ยันนี่ใช้เวลานานไหมคะสูตรนี้
สูตรผมนี่เดือนแรกนี่ผมจะลดได้น้อยแต่ลดได้ประมาณ9กิโล
9 กิโลไม่น้อยหรอกพี่
อ๋อ
ครับเพราะ
9 กิโลนี่ขาหนูข้างนึงละ
คือเมื่อกี้ทวน <laughs> เพราะเมื่อกี้ 109ใช่ไหมพี่ยันนะตอนแรกบอก 109 เดือนแรกที่ไป9กิโล
ถูก ใช่ครับลงได้แค่นี้ ครับ ครับผม
ก็ตก 10%อ่ะ
อู้แต่พอ เดือนแรก9กิโลนี่ก็มันก็ได้กำลังใจนะใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่น้อยมากสำหรับผม
เหรอ
เพราะน้ำหนักผมเยอะครับ
เอางั้นเลยเหรอโอเคครับผม
ครับ
ไม่ไงเพราะว่าน้ำหนักแกเยอะไง
แปลว่าเดือนหลังๆเยอะกว่านั้น
ครับเพราะเดือนที่ 2ผม
เออ
อืม
ลดได้อีก11กิโล
โอ้โห
โดยที่การรับประทานยังเหมือน
ใช้สูตรเดิมเหรอ
สูตรเดิม
เดิม
คะ
ครับสูตรเดิมเราจะทำกิจกรรมเราจะไปงี้ประจำมันเป็นวินัยของผมที่ผมกำลัง
อืม
ตั้งเป้าหมายของผมแล้วมันเป็นวินัยผมต้องทำอย่างนี้ให้ได้
อื
โอ้โห
ม
ครับ
ครับสุดยอดมากๆเลย
พอผมรู้ว่าเดือนที่2ผมลดได้แค่นี้มันยังไม่ภูมิใจ
ครับ
อืม
พอเดือนที่3ผมก็ เต็มที่กับการทำพวกนี้ครับ
ครับ อืม
ก็ลดได้มาอีก
เออ
แล้วสงสัยครับผมสงสัยแล้วแต่ละมื้อที่ทานอาหารเนี่ยทานอาหารปกติไหมหรืออาหารที่ทานเนี่ยเปลี่ยนไปทานอะไร
17 โล
เลือกไหมเลือกทานไหมเออ
เลือกทานอีกไหมตัวอาหาร
จะเลือกทานอาหารที่ไม่มีไขมันแล้วก็
อื
อื
พวกน้ำตาล
ม
ม
ครับ
พยายามจะงดสิ่งเหล่านี้
ลดไขมันแล้วก็ลดน้ำตาล
ครับ ครับผม
ครับผมอืม
ค่ะทั้งสองท่านเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ควบคุมอาหารมีการออกกำลังกายช่วยไหมคะ
ระยะเดือนแรกถ้าพูดถึงตัวพี่นะคะ
ค่ะ
ครับ
เดือน2เดือนแรกเนี่ยคือจะไม่มีเวลาไปออกกำลังกายสักเท่าไหร่เพราะว่าจะยุ่งกับงานมาก
อืม ค่ะ
ครับผม
นะคะแต่เดือนสุดท้ายเนี่ยจะลดได้เยอะกว่าเพราะว่ามีเวลาไปออกกำลังกายทั้งเดือนเลย
อืม อ
อ
ใช่
ื
ืม
ค่ะ
ม
ครับ
จะเข้าสปาบ้างอบ
อ่า
ครับ
ซาวน่าพวกเนี้ยนะคะ
อ่
ครับ
แล้วก็ไปฟิตเนสบ้างสลับกันแล้วก็จะไปวิ่งสวนสาธารณะชายทะเลที่พัทยานะ
า อืม
อ
อ
คะเขาจะมีเคื
ื
ม
รื่องออกกำลังกายให้เราทุก
ม
เออ
อย่างค่ะช่วยเราไปในตัว
แล้วผลแตกต่างไหมครับหลังจากที่เดือนสุดท้ายเรามีออกกำลังกายเพิ่มเติมลดได้เยอะขึ้นไหมหรืออย่างไร
ลดได้เยอะค่ะ
อืม
คือถ้าใช้การออกกำลังกายควบคู่ด้วยเนี่ยจะทำให้ เพิ่มประสิทธิผลดีมากยิ่งขึ้น
อืมเหมือนกับ 2เดือนแรกพี่เขาแบบเอาอัดไปเยอะแล้วไง
ครับ นะ
ค่ะ
เดือนแรกลงมาตั้ง7โลแล้วอะใช่ไหมยิ่ง
ใช่แต่ว่าก็เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็เหมือนกับเราอะทำงานยังเยอะอยู่ไง
เพิ่มเข้าไป เออ
ยังปรับตัวเวลาอย่างอื่นไม่ได้อาหารเข้ามาช่วยได้
ค่ะ พี่ยันล่ะคะมีการใช้แบบเทคนิคอื่นช่วยอีกไหม
ครับ
ก็ ในเดือนแรกของผมเนี่ยน้ำหนักตัวผมเยอะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับผมก็จะใช้เทคนิคการทาน อาหารเสริมของเราก่อน
ต้องคุมน้ำหนักก่อน
ครับ
คุมน้ำหนักให้น้ำหนักลงมาให้ได้ก่อน
อืม ค่ะ
ครับ
ถ้าเราว่าเราไปออกกำลังกายในช่วงระยะเวลาเดือนแรกเนี่ย
อืม
เราจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่าพวกร่างกาย
ใช่
อืม
เราใช่ไหมครับ
จริงๆครับครับ
มันเหนื่อยด้วยเนอะใช่ไหมพี่ยัน
ครับ
ใช่ครับผมก็
ปรับตัวก่อนครับ
ใช่ก็ใช้สภาพปรับตัวประมาณเดือนแรกเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไร
ครับ
ค่ะ
พอเดือน2ผมก็เริ่มออกกำลังกายในการ ออกกำลังกายวิ่งมั่งหรือว่าออกกำลังกายเล่นทั่วๆไปครับ
เริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้ว
เดินมั่งอะไร
ใช่ครับ เดิน
นะ
บ้างคือ
ใช่ครับ
ออกกำลังกายแล้ว
นอกเหนือจากนอนเฉย
ใช่ครับก็
เพิ่มเติมมาแล้วครับ
ประมาณสัก วันละประมาณสักชั่วโมง
ครับ
เกือบ2 ชั่วโมง
อื
ครับผม
ม
แต่พอเดือนที่3นี่ผมรู้ว่าน้ำหนักผมเยอะลงไม่ได้ตามเป้าผมก็มาฟิตในด้านการออกกำลังกายมากขึ้น
อ
อืมเสริมอะไรพิเศษไหมครับวิ่งให้ไกลขึ้นหรือออก
ืม
ใช่
กำลังกายยกเหล็กอะไรไหมครับ
เป็นการวิ่งออกกำลังกายมากขึ้นจากที่ได้วิ่งได้วันละ 2กิโลใช่ไหมผมจะเพิ่มเป็น4กิโลเป็น2เท่าของ
ครับ อ๋อ
เดือนที่2 นะครับ
คือมันอย่างนี้ไงพี่ตั้มไม่รู้มดเดาใจถูกไหมทั้งสองท่านคือพอเห็นตัวเลขน้ำหนักของเราลดลงเนี่ยมันมีกำลังใจ
อืม ครับ ครับ
ใช่ครับ
มันอยากทำอีกมันอยากทำอีกอย่างเงี้ยถูกไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เออทั้งสองท่านเนี่ยถ้าเกิดจะให้แนะนำค่ะแนะนำผลิตภัณฑ์เอาเป็นแบบตัวเด็ดๆเลยของตัวเองเอาสักสองคนละสองตัว เออของพี่เปิ้ลเนี่ยอยากจะแนะนำคุณผู้ชมว่าเลือกสองตัวอะไร work สุด
เชิญครับ
อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์อิทเลตค่ะ
Eat Less ครับ
อืม
อิทเลตเป็นตัวที่ช่วยเผาผลาญไขมันได้ทุกส่วนเลย
ผม ครับ
อืม
แล้วทานเนี่ยจะทำให้เราอยู่ท้องด้วยนะคะ
อืม
เออ
ค่ะนี่คือตัวที่1
ค่ะ
ครับผม
แล้วตัวที่2ก็คือ ผลิตภัณฑ์ CLA ค่ะ
CLA 900
ครับ
ตัวนี้จะช่วยเผาผลาญไขมันได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ
อ่า ค่ะ
อืม
ตัวนี้ทานแล้วเพราะว่า ทานตัวนี้แล้วคือในชุดที่ว่าช่วงลดน้ำหนักเนี่ยเคยเมื่อก่อนนี้ยังไม่รู้จักบริษัทกิฟฟารีน
ค่ะ
ครับ
เคยไปลดน้ำหนักที่ว่าตามทั่วไปอะนะคะ
อืม
ตามคลินิกอะไรพวกนี้ค่ะคือจะลุกจากที่นอนไม่ได้เลย
อ
อื
ื
ม
ใช่ค่ะแล้วใจสั่น
มเป็นยังไงครับอาการ ใจสั่น
เขาไปกดระบบประสาทอืม
ใจจะสั่นใช่ค่ะ
ครับ
คือมองใครจะตาขวางไปหมดเลย
ค่ะ
เหรอเอ
ประมาณนั้นใช่ค่ะ
<laughs>
อครับ
แต่ทีนี้พอมาเรามาทานผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีน
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือจะทำให้เราเนี่ย ทำงานได้ปกติ
ครับ
ขับรถขับลาไปไหนเนี่ยไม่มีวิงเวียนศีรษะเลย
ครับไม่มี side effect
ค่ะ
อืม
ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะแล้วไม่โยโย่ด้วยค่ะ
ครับ
อื
ครับ
ไม่โยโย่คือถ้าเกิดว่าจากที่เคยผ่านมาเนี่ยมันจะทำให้เราโยโย่ไว
ม ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแต่กินผลิตภัณฑ์อิทเลตเนี่ย เยี่ยมค่ะ
ไม่มีผล
อ่า
ใช่ค่ะ
ข้างเคียงแน่นอน
มาทางพี่ยันบ้าง
การันตี
ครับ
ค่ะสองตัวให้แนะนำให้กับคุณผู้ชมทราบหน่อย
ครับถ้าเป็นผมแล้วก็จะเป็นอันดับแรกคือ Eatlet ครับ
ครับ
เพราะสิ่งที่ผมทานมากที่สุดคือ
อืม
Eatlet
อ่า
ครับ
ตัวที่2ก็คือเป็น ECG Max
ครับ
EGCG Max ของเรานี่แหละ
เป็นตัวนี้
อืม
อ่า
ใช่ครับเพราะตัวนี้มันช่วยเผาผลาญผมอย่างแรงมากเลย
อ่
ครับ
ผม
า
เน้นว่าตัวนี้สำคัญครับ
ค่ะ
อืมครับ
แต่ในระหว่างวันอย่างนี้นิดนึงในระหว่างวันเนี่ยควรจะทาน
ครับผม
สลิมฟิตนะครับ
สลิมฟิต
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้เรา เผาผลาญ
ครับ
อ่า
ในแต่ละในระหว่างวันให้เราด้วย
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะทั้งสองท่านเนี่ยนะคะแนะนำผลิตภัณฑ์ในดวงใจที่จะช่วยการดูแลรูปร่างและลดน้ำหนักให้คุณผู้ชมจดเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะแต่ความประทับใจและการดูแลรูปร่างยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ครับ ครับ สักครู่เดียวครับ